ความรักของเราอ่ะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากอาชิเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุด
ครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นเปิดเส้นทางความรักของนาตาลีและฟลุกเกริกพลที่บอกเลยว่ารักนี้ต้องขอบคุณน้องอาชิเพราะถ้าอาชิไม่เปิดรับไม่ให้ความร่วมมือตั้งแต่แรกความสัมพันธ์ของลีและฟลุกก็ไม่มีทางยืดยาวได้ขนาดนี้
เขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือ ความรักของเราอ่ะจะเกิดไม่ได้
ซึ่งฟลุกเป็นคนที่ติดลูกชายมากๆการที่ลีจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฟลุกลีก็ต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของอาชิด้วยโชคดีที่อาชิเป็นคนน่ารัก friendly เข้ากับลีได้อย่างง่ายดายจนลีถึงกับเอ่ยปากเลยว่าเธอโชคดีสองเด้งได้เจอพี่ฟลุกว่าโชคดีแล้วแต่การได้อาชิมาเป็นลูกด้วยยิ่งกว่านั้นไปอีก
พ่อเขาดูรักลูกลูกเขาดูรักพ่อแล้วลูกเขาเปิดรับแล้วเคารพเรามาตลอดเวลา แล้วทำไมเราจะไม่ขอบคุณเด็กคนนี้
คงต้องชื่นชมการเลี้ยงลูกของสองครอบครัวนี้เลยจริงๆทั้งฟลุกและโบต่างเติมเต็มให้น้องอาชิได้อย่างอบอุ่นทุกอย่างเกิดจากความเข้าใจและทัศนคติที่มีอยู่ในใจของสองบ้านทำให้กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่ดูกี่ครั้งก็รู้สึกอิ่มเอมใจตามไปด้วยเลยน้องเติบโตมาด้วยความรักจริงๆ พ่อฟลุกแม่โบลุงแบงค์พี่ลีทุกคนรักอาชีมากๆในงานแต่งของคุณพ่อที่ผ่านมาลูกชายก็หล่อละมุนคอยดูแลความเรียบร้อยในงานและคอยดูแลน้องสาวเป็นอย่างดีสายตาที่พี่อาชีมองน้องนาตาชาอบอุ่นและเอ็นดูน้องสุดๆ
แค่มีเธอคนเดียวเปลี่ยนโลกนี้ไป
ความน้องสาวเขินพี่ชายก็น่ารักมากขนาดเราดูก็ยังรู้สึกเขินพี่ชีไปกับน้องนาตาชาเลยจังหวะที่พี่น้องจุ๊บกันก็ละมุนมากโตขึ้นพี่ชีคงต้องห่วงน้องสาวไม่เบาแน่นอน
งั้นพี่ชิจะหอมแก้มชาก่อนนะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยถามพี่ชิกลับยัง
ซึ่งพอฟลุกก็เล่าว่าอาชีอยากมีน้องมานานมากเฝ้ารอถึงสิบแปดปีเต็มวินาทีที่พ่อบอกว่าอาชีกำลังจะมีน้องแล้วทำเอาดีใจกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย
ชี้พ่อชี้ก็บอกพ่อเลยมี baby ใช่ไหมอ่าแล้วชี้รู้ได้ไงอ้าวก็พ่อแบบทำให้มันพ่อทำให้มันเป็นเรื่องสำคัญมากอ่ะแล้วชี้ก็ต้องรู้แล้วป่ะเนี่ย
ว่าแบบ
อาชีน้ำตาคลอก็อาชีเขาก็ดีใจน้ำตาซึมแล้วก็เหมือนกับบอกว่าเขาก็แบบเหมือนจริงๆเขาก็รอมาสิบแปดปี
จากเมื่อก่อนหลายคนอาจจะลุ้นกับคู่ของลีและฟลุกตลอดว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนเพราะฟลุกก็มีฉายาคาสโนวาติดตัวไปด้วยแต่ระยะเวลาก็พิสูจน์แล้วว่านี่เป็นครอบครัวที่น่ารักมากครอบครัวหนึ่งการที่ลีได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฟลุกก็ทำให้ได้รับกัลยาณมิตรดีๆจากบ้านของโบไปด้วย
ทุกคนต้องมีอนาคตใหม่ที่ดีอย่างวันนี้โบก็แบบโบก็อยากเห็นทั้งลูกมีอนาคตที่ดีอยากเห็นทั้งลูกอยากเห็นน้องลีทุกคนมีอนาคตที่ดีเพราะถ้าเราดีเนี่ยเราดีไปด้วยกันหมด
ทั้งสองดูเป็นเพื่อนสาวที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีโบเองก็รักน้องนาตาชาเหมือนเป็นลูกสาวอีกคนนึงเลยเห็นแล้วก็ดีใจแทนน้องนาตาชาและพี่อาชิจริงๆมีคุณพ่อสองคนคุณแม่สองคนเป็นสองบ้านที่พร้อมใจจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของลูกมีลูกเป็นเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจน ทั้งลูกชายและลูกสาวจึงเป็นคนที่อบอุ่นหัวใจถูกเติมเต็มด้วยความรักอย่างเต็มอิ่ม
มีพ่อคนเดียวรักพ่อ
โอ้โห โอ้โห
ทำเอาหลายคนอิจฉาวาสนานาตาลีขึ้นมาทันที อยากมีลูกๆที่น่ารักมีครอบครัวใหญ่ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างและเป็นทีมเดียวกันแบบนี้จริงๆค่ะ